ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
โดนบอกว่าฟ้องร้องที่โดนโกง
ครับผม
ยังไงคะ
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิมครับ ก็ ฟ้องไปไม่ได้ฟ้องไปแจ้งความไว้ครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ก็ ครับ
บริษัทเขาว่าไงเขาว่าไงบ้าง
เขาติดคุกอยู่ครับผมใช่คือเขาติดคุกอยู่ด้วยคดีอื่นที่แบบเขาไปโกงคนอื่นไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็แค่รอเขาออกจากคุกมาแล้วก็มาเคลียร์คดีกับผมแค่นั้นเอง
ก็คือบอยก็เป็นอีกเจ้าทุกข์หนึ่งของเขา
ใช่ใช่ใช่
นักแสดงทั้งหมดกี่คนที่โดนด้วยกัน
ทั้งหมด 11 คนครับ แต่ว่าเขาเข้าคุกไปนานอีกนานแค่ไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราคุยกับทนายอะไรหรือยัง
มูลค่าทั้งหมดรวมเท่าไหร่
ประมาณ ทั้งหมด 11 คนครับ ประมาณคนละ 8-9 หมื่นแถวๆประมาณก็ 8-9 แสนนะครับ9 แสนอะไรเงี้ย
บอยอยากให้มันเรื่องจบที่ยังไง
โอ้ยความจริงแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนทั้ง 11 คนใช่ไหมเขาก็ต้องอยากได้เงินคืนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนทำใจไว้แล้วว่าคงจะยากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้เขาติดคุกอยู่แล้วแบบ ในเมื่อเขาไม่มีเงินคืนอ่ะก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับมีคุยกับพี่ที่เขาเคยทำทัวร์อะไรเงี้ยเขาบอกว่ากรณีอย่างเงี้ยได้คืนยากอะไรเงี้ยพวกเราก็เฉยๆครับทำใจแต่ก็คือแจ้งความไว้
เรียกว่าถอดใจแล้ว
ก็นิดนึงครับผม
แจ้งความปกติไม่ได้ยื่นเรื่องศาลอะไร
อ๋อไม่มีครับแค่แจ้งความไว้ว่าคนนี้เขาโกงเงินพวกเราไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ฟ้องร้อง
ไม่ได้ฟ้องร้องครับ
จะถึงขั้นนั้นไหมคะบอย
ความจริงแล้วเรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนจัดการเองด้วยครับเพราะว่าผมให้น้องมาร์กี้เป็นคนจัดการเพราะว่าน้องมาร์กี้เขารู้จักกับเอเจนซี่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่คุยกันมันก็คือคงไม่ถึงขั้นฟ้องร้องครับแค่แจ้งความ
มีใครบ้างนะฮะรวมแก๊งเราตอนที่ตกไฟไม่ได้
ที่โดนใช่ไหมฮะ
ที่ตกไฟ
ก็มีเกรซครับเกรซกู๊ดเคนภูภูมิแพทณปภา อะไรพวกนี้ครับมาร์กี้เยอะครับทั้งหมด11คนครับ
มีทำใจไว้ไหมคะว่าอาจจะไม่ได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงก็ทำใจไว้ตั้งแต่โดนโกงมาแล้วครับเพราะว่าคือรู้ว่าคงได้คืนยากอะไรอย่างเงี้ย
และอีกเรื่องนึง
ไม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่เราซื้ออะไร
อ๋อใช่ครับก็ต่อไปนี้คงเช็คละเอียดขึ้นหรือบางทีซื้อเองเพราะว่าหลังจากที่โดนโกงไปก็เลยไปซื้อตั๋วเอง
ค่ะ อีกเรื่องนึงมีคนบอกว่าเราอ่ะโดน organize แฉที่ว่ารับงานได้แล้วแต่อีก organize นึงมาติดต่อแล้วได้เงินเยอะกว่าเราก็เลย cancel organize ที่ได้เงินถูกกว่า ยัง
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนคือเรื่องนี้คือ เวลารับงานมาทางช่องอะไรเงี้ยเราให้เกียรติคนที่มาก่อนครับคือถ้ามาก่อนแล้วตกลงกันที่ราคานี้จบแค่นี้คือจบแล้วคือมันน่าเกลียดนะครับถ้าเกิดเราไป cancel เขาแล้วก็ไปงานอื่นที่งานเยอะกว่าอะไรเงี้ยไม่ทำแน่นอน
ยังไงบ้างที่มันมีข่าวนี้ออกมา
มีคนมาแฉ
ก็งงครับก็ ถ้ามีคนออกมาแฉก็ขอให้คนที่ออกมาแฉออกมาพูดเลยละกันเพราะว่าคือทางผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
ยืนยันว่าเราจะเลือกจากคนที่มาก่อนไม่ได้เรื่องเงิน
ใช่ครับคือเวลาทำงานแล้วถ้าถามพูดตรงๆเลยผมก็ทำงานคือยังไงดีครับทำงานกันตามมารยาทครับใครที่มาก่อนแล้วก็ถ้าคุยกันแล้วจบเรียบร้อยตรงตัวจบ confirm ปุ๊บก็คือจบแค่นั้นไม่มีการเอาว่าเฮ้ย cancel กันเพราะว่าเรื่องเงินที่มากกว่าอะไรอย่างงี้ไม่มีแน่นอนก็ถ้าเกิดว่าคนที่เขาแฉผมเนี่ยก็ขอให้เขาออกมาพูดละกัน
เขาบอกว่าเจ้าของเขาอยากได้บอยมากอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นล้านเลยอย่างเงี้ยเราถึงยอมไปอะไรอย่างเงี้ย
อีเวนต์เป็นล้านเหรอครับ ไม่มีครับผมคงไม่มีอีเวนต์เป็นล้านแน่นอนครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว